เออแล้วก็ถอยหลังกลับมา กลับมายังที่เดิมนะฮะกลับมายังตรงที่เดิมนี้ ครับ เอาวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณคณะเจ้าภาพนะ ที่ว่ามากันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าดู ดูจากภายนอกดูไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าจะมากกว่าเมื่อวานนิดหน่อยนะ นะ เออ เออมามากกว่าเมื่อวานนี้หน่อยนะ <laughs> ที่ที่มากก็คือเพราะว่าจะมากส่วนตรงเนี้ยกล้วยทอดนี่แหละ เนี่ย <laughs> อ้าว ไปนั่งตรงโน้น ดูดูยืนตรงที่มันสะดวกนะ เอ่อที่จะเราจะได้เอ่อประเคนหรือว่า สั่งอาหารให้กับพระคุณเจ้านะที่สะดวกสะดวก นม น้ำดื่มนะ เอาวันนี้ เออคณะที่มาจากกรุงเทพนะมาจากกรุงเทพ เอ่อก็ได้นำผ้าห่มนะ เอ่อพอทราบข่าวมาว่า วัดป่าหาดนางแก้วในช่วงนี้อากาศ หนาว หนาวจนเรียกว่าหูเย็นเลย เนี่ย ก็ได้นำมาผ้าห่มมาให้มาถวาย เอ่อ นำผ้าห่มมาถวายแก่พระคุณเจ้า เอ่อ ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะครบหรือเปล่าเนี่ย นะ ถ้าหากว่า พระ ผู้มาปฏิบัตินี่ถ้าหากว่าไม่ครบเนี่ย สงสัยพระอาจารย์พี่เลี้ยงต้องเสียสละแล้ว เนี่ย พระอาจารย์พี่เลี้ยงจะต้องเสียสละให้ลูกน้องๆนี่แล้วล่ะนะ เพราะว่าพระอาจารย์พี่เลี้ยงเนี่ยได้นอนในห้องในกุฏิอย่างดี นะ นอนในกุฏิอย่างดีหรูหรา เออลมก็ไม่เข้าพัดเข้าไม่ถึงเลยปิดหน้าต่างซะ เนี่ยแต่พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าที่มาร่วมปฏิบัติเนี่ย ต้องนอนกลางดินแล้วก็ไปฉัน ฉันนี่ไม่ได้กลางทรายตรงนะฉันที่ศาลา <laughs> ส่วนมากว่า ตรงที่ท่านนอนเนี่ยไปดูเหอะนะ เนี่ยเขาเรียกว่าราชาในกรดน้อย นะ ราชาในกรดน้อยก็เรียกว่าไม่พิถีพิถันอะไรทั้งนั้นแหละนะยังไงก็ได้นะครับ แต่ก็ขออย่างเดียวขอว่าอย่าให้ฝนตกก็แล้วกัน นะ จะมีแดดมีลมนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นะไม่ต้องกลัว เพราะว่าที่มุงที่บังตรงนี้ ก็เรียกว่าพอจะคุ้มได้นะ ก็อาศัย ร่วมความร่วมไม้ร่วมมือจากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง หลายๆที่นะครับหลายๆที่หลายๆคณะ นะมาจากอำเภอบางคล้าตลาดบางคล้านะ แล้วก็แปลงยาวนะฮะ แปลงยาวแล้วก็ กรุงเทพนะฮะนะมาจากกรุงเทพด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เคียงกับทางวัดป่าหาดนางแก้วจะเป็นหาดสูงก็ดี นะ หนองน้ำใสอะไรก็ดีนะก็ได้มาร่วมกัน ตลาดกบินด้วยนะฮะกบินทร์บุรี กบินทร์บุรีนี่มาด้วยความอบอุ่นเลย นะฮะ ทำไมถึงว่าอบอุ่นก็เพราะว่ามาทำตรงนี้เลย นะมาทอดกันอยู่ตรงนี้อุ่นๆนะขนาดผมยืนอยู่ตรงนี้ยังอุ่นเลยไออุ่นจากตรงโน้นเข้ามาถึง นะก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆฝ่ายทุกๆคณะทุกๆเจ้าภาพนะครับ ซึ่งก็ได้ ความ อุปถัมภ์กับทางวัดป่าหาดนางแก้วนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นอย่างดีสำหรับนู่นในกลุ่มโน้นก็เช่นเดียวกัน นะ เมื่อก่อนนี้ก็เคยได้เป็นลูกศิษย์ลูกหากันมานั่นแหละนะ ก็บวชอยู่ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ นะครับอันนี้ก็ได้มาทุกปีนะ ปีไหนถ้าหากว่าไม่ได้มาก็ไม่ได้เจอกันหรอกเพราะว่าไม่ได้มานะ นะแต่ถ้าหากว่ามากันเนี่ย เจอกันทุกวีทุกวันนะโดยเฉพาะ บางครั้งเนี่ยเจอทุกวันเอาละไม่เป็นไร นะฮะ นานทีจะมีสักผลนะครับนานทีก็ปีหนึ่งก็จะมีเพียงครั้งเดียววัน จะเริ่มปีนี้เริ่ม เพิ่มไปอีกหน่อยนะปกติแล้วจะมากันวันที่หกนะ ปีนี้เลื่อนไปวันที่เจ็ด ซึ่งก็ได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครวัดสุวรรณประสิทธิ์นะฮะ เช้าขึ้นมาเช้ามืดขึ้นมาก็ เตรียมตัวนะเพื่อที่จะได้ไปรอ รถไฟที่สถานีหัวหมากนะฮะหัวหมาก และต่อจากนั้นมาก็ พอถึงเวลาแล้วรถออกก็เคลื่อนขบวนกันมาเรื่อยอย่างจนกระทั่งถึง สถานี รถไฟกบินทร์บุรีนะ นะต่อจากนั้น ต่อจากนั้นมาก็ ย่ำเท้ากันมาเลยเดินกันมาตั้งแต่นู้นเลยนะอำเภอ สถานีกบินทร์บุรีนะ เดินมาจากโน่น แล้วก็ได้มาพักผ่อนที่วัดทุ่งแฝกนะได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาจากท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อออก ให้พักตรงนั้นเข้าห้องน้ำห้องสุขา นะครับและหลังจากนั้นก็ได้เดินต่อกลับมาอีก ใช้เวลาเดินไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับระยะทางก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แค่สิบกิโลเอง นะ <laughs> น่องตึงเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ แต่ก็ด้วยความศรัทธานะฮะแต่ด้วยความศรัทธา เพราะว่าตั้ง ตั้งใจมาแล้วนะตั้งใจมาแล้วก็ ท่านทดสอบนะฮะท่านทดสอบ บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ได้เดินทางได้มา ถวายภัตตาหารนี่เนาะเป็นที่น่ายินดีและก็ดีใจด้วย ตั้งจิตมาตั้งแต่ไกลตั้งใจมาตั้งแต่บ้าน วันนี้จะมาถวายได้เราได้กล่าวคำถวายทานเข้าไปแล้วภัตตาก็คืออาหารนะ เมื่อสักครู่นี้ ที่เข้าไปข้างในโน้นน่ะที่เข้าไปข้างในนั้นน่ะได้อะไรบ้างนะท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านให้อะไรบ้าง นะ ใครจำได้ไหม ใครจำได้เนาะโอ้เก่งจังไม่มีใครจำได้ นะอย่างแรกก็คือที่ท่านพระอาจารย์ท่านให้มา ก็คือ นะ ไม่ทำชีวิตของผู้อื่นให้ร่วงลงไป ไม่หยิบฉวยของคนอื่นซึ่งไม่ใช่ของเราเอามาเป็นของเรา ไม่ประพฤติผิดในกามคุณทั้งหลายไม่เสพของมึนเมานะไม่ ไม่ นะก็คือศีลนั่นเองนะ ศีลห้าที่ท่านพระอาจารย์ท่านได้ให้เรามาเนี่ย พยายามเก็บไว้ เก็บเอาไว้ให้ดีนะ ช้าๆหน่อยก็ได้นะครับนะ ช้าๆหน่อย วันนี้ เอาแล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆหน่อยก็ได้ ปกติแล้วพระคุณเจ้าเนาะ ในบาตรก็เต็ม ที่ฝาบาตรก็เต็ม อ้าววันนี้ หนีบรักแร้ไปด้วย เออเต็มอีกด้วยนะเต็มอีกเอาแล้วพระคุณเจ้าเอ้ยทีนี้ความอบอุ่นมาแล้วนะ นะก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความ ศรัทธาจาก ทีมงานมาจากกรุงเทพมหานครนู้นเนี่ย นะเออก็ พอทราบข่าวมาว่า พระคุณเจ้าได้นอน นอนตากลมกันอยู่ทุกคืนทุกคืนว้าวว้าวว้าวนะก็เลยนะ รวบรวมจตุปัจจัยรวบรวมเงินของ สมัครพรรคพวกนะเพื่อนกันบ้างพี่น้องบ้าง ก็ ซื้อผ้าห่มมาถวายนะ หรือว่า พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าที่ เป็นพระอาจารย์พี่เลี้ยงจะสละก็ได้นะ เดี๋ยว จะได้ ให้พระคุณเจ้าที่อยู่ที่ปกโน่นในป่าโน่นน่ะ ได้รับ ได้รับ สิ่งของตรงนั้นรู้สึกว่าเกือบจะไม่พอเหลือไว้ให้สามเณรอันหนึ่งนะ อืม เมื่อเช้านี้เปื่อยที่ไม่มาฉันข้าว นะ นะครับก็เนี่ยเป็นที่น่ายินดีชื่นใจนะ เวลาเวลาท่านมานี่เราก็คิดถึงเวลาท่านกลับไปก็โอ้เป็นห่วงเป็นห่วงแล้วก็คิดถึงเหมือนเดิม เวลามาก็ดีใจนะ อันนี้ก็ถือว่าเราได้อุปถัมภ์อุปถากนะได้เห็นก็เกิดได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เป็นได้เจรจาแล้วก็เป็นบุญใจนะ ถ้าหากว่า <coughs> ได้เห็นได้เห็นเนี่ยได้เห็นพระคุณเจ้าเนี่ย นะเป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็เป็นบุญตาของเราแล้ว ได้เจรจาก็เป็นบุญปากนะฮะ บุญเจรจาก็เป็นบุญปากแน่ได้มาอุปถัมภ์อาถากวัดป่าหาดนางแก้วแล้วมันต้อง ดีอกดีใจกันทุกๆปีปลาปลื้มใจ กลับไปก็อย่าลืมนะพระที่บ้านก็มีอยู่นะ เรามาเอาอาหารมาถวายพระคุณเจ้าที่วัดป่าหาดนางแก้ว พระเราพระที่อยู่ที่บ้านอยู่ยังอยู่อีกสองนะ กับพระบิดรแล้วก็พระมารดาของเรานั่นแหละ ไปอุปถัมภ์อุปถากท่านให้ดีนะเหมือนกับทนุถนอมเลยนะครับ เราเรียกว่าเขาเลี้ยงเรามาแล้วก็เลี้ยงเขาตอบแทนไปนะ เรียกว่านิมิตตังสาธรูปานังว่างั้นนะ กตัญญูกตเวทิตานะกตัญญูก็คือการตอบแทนคือการรู้คุณ กตเวทิตาก็คือตอบแทนคุณนะฮะ วันนี้เราก็ได้มาร่วมทำบุญกันแล้วเดี๋ยวไปข้างในนู้นไปรับพรแล้วอันนั้นก็ให้อีกส่วนหนึ่งนะ อันนั้นก็ให้อีกส่วนหนึ่งส่วนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละเราก็สามารถที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อันนี้ไปให้เขาได้นะฮะเขาก็ยังรอรับศรัทธารับผลบุญที่บรรดา ลูกๆก็ดีและหลานก็ดีนะจะได้อุทิศส่วนบุญอันเนี้ยส่งไปให้ท่าน เมื่อเขาได้รับเอาผลบุญตรงนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็ยังตอบแทนย้อนกลับมาเออลูกหลานเอ้ยนะ ตั้งแต่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะก็นะมีวันนี้โอ้ยได้รับทาน อาหารเยอะแยะก็คือบุญนั่นแหละนะพลังแห่งบุญกุศลเดี๋ยวก็กรวดน้ำนะกรวดน้ำแล้วก็อุทิศส่วนบุญไปนะครับ ก็ งานอย่างนี้ก็อีกยังอยู่อีกไม่ถึงอาทิตย์แล้ว นะ อีกประมาณสักกี่วันดีละ วันนี้ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายก็คือวันที่สามสิบนะ กล้วยทอดด้วยนะครับกล้วยทอดนิมนต์นะ วันที่สามสิบวันที่สามสิบก็จะได้เดินทางกลับนะครับ จะได้เดินทางกลับยังวัดสุวรรณประสิทธิ์ อ่ะจะจัดไปก็จัดเลยถ้าจะจัดก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระอาจารย์อะไรชื่อน้ำหวานเนี่ยจัดการไปกี่ลูกไปดูสิ อ้าวจัดไปจัดไป พระคุณเจ้าบางรูปก็บอกโอ้โหยนอนนอนอยู่ที่วัดนี่ไม่เย็นเท่ากับที่นี่เลย นะเออแอร์ก็สู้ไม่ได้นะฮะ แอร์ก็ยังสู้ไม่ได้เลยอากาศแบบนี้บอกว่าหายากนะ นะ หายากเพราะฉะนั้นก็นะ เอา ขาไม่ค่อยดีขาไม่ค่อยดีอ่ะไม่เป็นไรแต่ใจสู้นะฮะ ใจสู้ นะครับ เอ่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไหมมีไหมต้องซักอยู่ที่กรดมีไหมไม่มีนะโอ้ดีมาก นะ แล้วมีมารับบาตรได้ไหมรับอาหารได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ ฮะ กลุ่มสอง เอ่อจะทำไงดีล่ะพระอาจารย์พี่เลี้ยงกลุ่มสองไปไหนอะ หรือไปแล้ว อ่า อ่าลูกทีมก็ป่วยอยู่นะ กลุ่มที่สองนะครับ ช่วยช่วยอาหารหน่อยสิ เอาเอาเอาใส่ ใครอยู่ใกล้ๆกันบ้างล่ะใกล้กันบ้างไหม เออจะได้เอาอาหารไปถวายท่าน นะ เออมีป่วยอยู่มีป่วยอยู่ แต่ไม่ไม่ร้ายแรงนะแต่ไม่ร้ายแรงยังเอ่อเรียกว่าเอ่อพักอยู่ที่ปก นะครับเอ่อพักอยู่ที่ปกนั้น แต่ทีนี้ว่าอาหารนี่สิจะทำไงดี เอ่อ ที่สุชาติที่สุชาติ จัดอาหารไปถวายพระคุณเจ้าสักที่หนึ่งดีไหม ใส่ใส่กำมังไป ที่สุชาติอยู่ตรงไหน เออดูอาหารไปให้พระป่วยหน่อย อนุเคราะห์ท่านหน่อยเร็วเนี่ยจะได้บุญนะตรงนี้เยอะเลย เอาตักตักสักที่หนึ่ง ตักอะไรก็ตักไปเลย นะ เออให้เป็นอาหารกันแล้วกัน นะ ห้ามเอาข้าวเปล่าอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีกับด้วยจะได้เออเอ้า เออนี่แหละเขาบอกว่า เราต้องช่วยกันนะเอ่ออันไหนยามไข้ยามไข้เนี่ยต้องเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยต้องดูแลกันนะ กลุ่มที่สองไปถามเขาดูก็ได้นะไปถามเขาดูว่าตรงไหนเออเออเอาใส่ไปใส่ไป เออ เอาตักเถอะตักแล้วเดี๋ยวไปถวายท่านตรงนู้น นะครับ <coughs> เวลา เอ่อเวลาท่านหนักว่า เมื่อตอนเช้ารู้สึกว่าก็จะมีอยู่นะพระคุณเจ้าที่ป่วยแล้วญาติโยมหรือว่าบรรดาสาธุชนที่ได้ร่วมกันทำบุญตรงนี้นะมันจะมีอยู่ตู้หนึ่งที่สำหรับพระคุณเจ้าที่อาพาธ นะก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยว่างั้นเถอะ จะได้พาท่านไปหาหมอนะฮะหาเออเอาอย่างนี้ดีกว่า ลืมไปเนี่ยจะหมดอ่ะเดี๋ยวไปรับพรกันข้างใน ลุกเดี๋ยวนี้เลยลุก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 แล้วเดินไปตรงนู้นไป อ่า ตามไปเลยฮะเออถ้าพระหยุดก็หยุดนะถ้าพระเดินก็เดินตามไป เออ เอออย่าไปเบรกกระทันหันกันละกันหลวงพี่เอ้ย เดี๋ยวบาทร่วง อ่าอ้าวไปไปเร็วไปรับพรกันนะ ไปชนะไม่ไป เออเออ ไปชนะไม่ไปนะแล้วเดี๋ยวมาทานอาหารกันที่นี่นะครับเดี๋ยวมาทานอาหารกันที่นี่ เออไปไปลืมเลยลืมบอกไปว่า เออแล้วก็เออไหนจะบอกจะเรียกคณะผู้ปฏิบัติทั้งหน่อยไม่ทันแล้วเต็มแล้ว เอาเลยพิจารณาไปเอง เออพิจารณาไปเองด่วนเลย
กินกาแฟไปแล้วอย่านอนแน่
แทนที่จะตาตาจะตื่น
จะหลับอย่างเดียว
ก็จะหลับ
เมื่อคืนหมดไปสี่ซองยังหลับกลับมาถึงบ้านยังหลับ ไม่ดีดไม่อะไรเลยหลับอย่างเดียว กลับมาตีสองซัดกาแฟไปสี่ซอง หลับ ตอนนี้ได้ได้กลับดึกหรือเปล่าไม่รู้สว่างอยู่ที่ว่านู่น
การรับประเคนหน่อย รับประเคนหน่อยรับประเคนหน่อย ผมเป็นคนจับไม่ให้ผมรับประเคนเหรอ
โอเค อ้าว โอ้โห หมดแล้วนี่ อ้าว แล้วจะอยู่ทำไมอ่ะ ไป เอาทางโน้นไม่ไปแล้วพอ เอาไม่ต้องไปก็ได้ เอาละ เดี๋ยว ไอ้ หนูเอ้ย เดี๋ยวกลุ่มโน้นที่ เดี๋ยวมาทานอาหาร ไป เอาไว้ตรงนั้นก่อน ไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยว ตรงโน้น ตรงโน้นต้องเร็วกว่า ต้องรีบเร็วหน่อย เอ่อ ระวังจะไปสะดุดรากไม้รากอะไรล้มนะ เออ ไป
ข้าวต้มมัด
โอ้ยน้อง
ข้าวต้มมัดแต่เขาใช้ใบใบกระเพาะห่อ
เก่งเก่งเก่ง
เขาไม่ได้ใช้ใบตองแบบบ้านเรา
เออ เขาใช้ใบตะไคร้ห่อ อ้าว เหรอ นึกว่าตะไคร้
นะ บอกใช้ใบตะไคร้ห่อ ใบกระเพาะ
สารพีกระชวี
เขาไม่รู้จัก